ใครเป็นคนถ่ายคลิปนะ
ผมพี่ มีคนพูดเปิดคลิปป่ะ
ไอ้ใหม่ต้องให้ใหม่
พูดอะไรวะ
ถ้าเอาตัวจริงเนี่ยต้องให้ใหม่
เฮ้ยกูเป็นคนมีสาระไอ้สัตว์ ที่ผู้ชมที่อยู่ที่นี่อยู่ทางบ้านทุกคนนะฮะ อ่าใครไม่มีเมียไม่มีเมียยกมือมา อ่าใครไม่มีเมียไม่มีเมียยกมือมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เข้าไปกันยังวะน่ะ
รอหน้าบ้านนะครับ
เข้ามาเข้ามา
กูสงสัยว่าเราต้องไปอยู่ ห้องเขาด้วยหรือเปล่าเอสอะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วเวลาเราคุยคือ
มาครบครบนะครบนะ พร้อมนะ เข้าพร้อมกันครับ ไม่ไม่ต้องให้ใครเข้าอย่างเดียวนะ เข้าหมด
กูด้วยที่กิวไลโอกู
นับหนึ่งถึงสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม เข้าครับ
สหายไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว
โอ้โห
ไง
พระเจ้า
โอ้ย
เย็ดเค
ติดบั๊กปะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
มึงดูมึงดูจุดเกิดดิ
คนทั้งเซิร์ฟเลยวะเนี่ย
มาทั้งหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย
มึงดูจุดเกิดดิ แบบมาพร้อมกันแบบพร้อมเพรียงเลย
ตายพร้อมกันมาพร้อมกันตายพร้อมกัน
ถามถามจริงมันเก็บปืนได้
ทั้งหมู่บ้าน
เยอะมาก
กี่วิเมื่อกี้เนี่ย
มายกมายกจังหวัด
ถึงวิไหมเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเราไปคอนซ้ายล่างบ้าง
สัตว์ เทครัวจากพิษณุโลกมาเลยสัตว์เยอะจริง
มองได้สแนปกับเขาไหม
ก็ไม่รู้เข้าไปไม่เห็นอะไรเลยพี่โผล่โรงแรม
คือ
เห็นแค่โลโก้กิวเขาขึ้นผมก็อยู่โรงแรมแล้ว
ๆมึงอย่าเดินดิเวลาเข้าไปอ่ะอยู่เฉยๆอ่ะมันได้ไม่โดน damage
ผมไม่ได้เดินพี่ตกใจแล้วเมาส์มันคลิก
แบงค์มั้ง
เดี๋ยวไปพรซ้ายล่างกัน อยากรู้ว่าตาแดงเป็นยังไง
เฮ้ยมึงกำลังจะไปตีตาแดงกันเหรอ
เออ
เฮ้ยกูไปด้วย
รอหน้าบ้านเลย บอกให้เขารู้เลยว่าเรามา
ประกาศสัปดาห์หน่อย
สัปดาห์เข้าไปแล้วยืน
เข้าไปยืนเฉยๆนะยืนเฉยๆนะซ้อมโบซ้อมโบ เดี๋ยวผมพอนะเออเข้าไปปุ๊บ แล้วผมนับหนึ่งสองสามแล้วโบพร้อมกันนะครับ
จะดูว่าใครจะทำงานดาบ
โอเคนะครับหนึ่งสองสามเข้าครับเฉยๆนะ
จะเป็นไงวะ
โอ้ย
หนึ่งสองสามโบโบครับโบครับ เวทครับอยู่ก่อนครับมาเยอะครับ
โอ้โหอย่างเยอะ
เริ่มเริ่มแล้วข้างในเริ่ม
เฮ้ยแตกเหรอวะ
ข้างในเริ่มหลุดแล้ว
ไหนวะ
ดันดันห้องสามประมาณไม่เองนะ
เข้ามาเลยครับพี่มันมีเยอะแล้ว
เข้าใหม่ลองเข้าไปแทนดิเอาเลยเอาเลยเปิดเรื่อย
ได้อยู่
ไหวไหวอยู่ครับไหวอยู่ตามเข้ามาเลย
เตะหัวหินเลย
เดี๋ยวเราพี่น้องเหรอเดี๋ยว
ข้างใน
ๆปล่อยมองหน่อยครับ
ข้างใน
ปล่อยต้น
เอาเพลงมา
ได้แล้วแหละไม่มีอะไร
อะไรพี่ผมไม่เคยเปิดอ่ะ
นี่อะไรก็ต้องเปิดมาเถอะ
ผมฟังแต่พวกแบบแจ๊สอะไรแบบเนี้ยอ้าวยิ้มหายแล้วครับ
เรียบร้อย ขอบคุณหน้าบ้านนะพี่กั๊กครับขอบคุณพี่เบน
ครับพี่เบนครับ
ขอบคุณ
ครับครับครับ
ขอบคุณพยาโคตวยด้วยครับผม
โอ้ตัวคุยอะไร
ขอบคุณตัวเองคนมึง
มึงไม่ไม่เคยฟังปรัชญาญี่ปุ่นหรอกมันสอนให้เคารพตัวเองครับ
เอาได้บ้านแล้วนะผมยังวางแผนอยู่เลย
จบแล้วจบแล้ว
พี่ไมค์
ครับครับ
พี่ฝากขอโทษขอโทษ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรกูบอกแล้วผู้หญิงก็ถูกเสมอสำหรับกิวกูอะแถมแม่งแน่นมาก
คือด้วยผมอยากเอาไปใส่
โอ้โหแถบแบบท้อ
อย่าไถสิเดี๋ยวจะเก็บแถบไว้รอคราวหน้า
นี่โคตรดุเลยสัส
ก็ต้องไปจัดกับพี่